แล้วค่อยไปแลคอนเสิร์ตเมนทอนร้องเพลงบุษบา
กู
ไปไม่ไปจิกกระชักปูนปูน
ฟังเร็ว น้ำมันหมดอันนี้
น้ำมันมด
จิกกระชัก
ทำเรือ
ตรงห้าปารัด
ได้ไหมไป
ปูนปูนจิกกระชัก
มึงไปรุ่นช่วยกูทีแล้วไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยไปลุยลุยลุย
จิกกระชักปูนปูนจิกกระชักปูน
ทำเรือทีนี้มึงทำ
ปูนจิกกระชัก จิกกระชักปูนปูนจิกกระชัก
โอ้ มึง นั่งดีปะ แต่รุ่นก่อนถ้ากู
จิกกระชักปูนปูนจิกกระชัก จิกกระชัก
นี่นี่ติ๊กต็อกเขานะเสืออะไรนี่สันชายช่างตกปลาเนาะเออ นั่นนั่นเชียงครับพี่บอกคนพายก็ให้เลยนะราคาเที่ยง
จะปาจะไปเดี๋ยวบรรลุงแลนั่งลุงโนราแต่น้องจะมาปีบาสัญญาจะไปกินไปบุกราชปลาโน
มันหมดครับ ไม่ แต่ก่อนอื่นก่อน
แล้วกูจากวันนั้น
ซื้อน้ำมันน้อยผมก่อนได้นะ
งานกับพี่แวกลับ
เออที่พักใช่ไหมครับนั่นแล้วผมเห็นไหนนี่พังงามาเนาะ มึงเห็นเด็กพังงามาเที่ยวไหม
ใครจะไม่เห็นวะแกทำตั้งหลายคลิปแล้วไปแลกกันยังน่าจะได้รู้รายละเอียด
มารับผมกันบนพานน้ำมันหมดเดี๋ยวผมไปพักที่นั่นแน่สันชายชายกระชังตกปลาแล้วก็เบ็ดมาผมเลยนะมึงนะเหยียดแม่เมื่อรูนะเออเอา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 โลเข้าแป๊บนึงเอาเอาถูก
ตำรวจมาแล้วก็โทรให้เจ้าของกระชังมา
เอาเอามาแล้วมึงมาแล้ว
ถ้าทางผ่านเลยว่ากูน้ำมันหมดว่าไข่หน้า
สันชายกระชังตกปลาสะพานหลักซาสิ้นครับนะที่ไป
กันเลยเขาเติมเรียบร้อยแล้วไงขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปไปตามเข้าไปเลยนู่นนู่นตามเข้าไปเลย
ครับถึงแล้วครับนี่นะครับผมก็จะเก็บรายละเอียด ให้ทุกคนได้ชมกันได้เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าจะมาพักนะครับผมนะ
นะ เน่เน่เน่พัก เขาเลยเรือ
ไปชมกันครับ
ไป
ไอ้พันพือก็บอกมาจากดอเด็กพังงาพิเศษไปเลยครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันมีแผลไหมเลยนะเอออย่าไป สองห้องนอนสี่ห้องน้ำเจ็ดห้องครัว
อย่าไปเล่นเขาตัดสินใจอยู่นี่
เอารถเอารถมาขึ้นเรือนี่เลยไหม เราไปจอดข้างนู้น นี่เนี่ย เออเราต้อง ในเรือห้างยาว ซูเปอร์ซูเป็นกระชังเล็กเลยสองชั้นครับผมนะ เออเห็นไหมชั้นเดียวชั้นเดียวพี่อันนี้สองชั้นครับผม ดูทำไมนะใช่ไหมเป็นไตถ้ามองจากสะพานนั่นจะเป็นลายธงชาติอยู่เนาะบนหลังคาเออ เอา
จะทวนตัวไปจิกกระชักปูนปูนจิกกระชักปูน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 จิกกระชัก จิกกระชักปูนปูนจิกกระชักปูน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 จิกกระชัก
ภูเก็ตบ้านปีไม่มีรถไฟนะจะนั่งรถ ห้างยาวไปโกนนะเอาไม่ใช่รถแล้วเหลือห้างยาวไปโกนนะน้องนะเดี๋ยวลอยเข้าสร้างโกนนะอะไรยาวๆป่าไหลเหรอ
ว่านู่นเลยพังงานนู่นจ้ะ
เรือในน้ำนะ
ว่านั่นแหละเห็นไหมเรา ไปก่อนครับแล้วก็
เนี่ย
ลงแต่ได้
ยังพี่
เออพอแล้ว
มองไปทางนี้เลยครับนานาสีชมพูนั่นเลยใช้เลยครับนาบรรยากาศดีมาก
นะ
พรุ่งนี้มาเจ็ดโมงเช้านะพรุ่งนี้อ๋อคือ ถึงเนี่ยบ่ายสามเนาะ เออถึงเนี่ยบ่ายสามถึงบ่าย สามใช่ไหมเราถึงบ่ายสามเนาะเออบ่ายสามแล้วก็เขาจะรับตีสิบเอ็ดเนาะเออ
เออบ่ายสามแล้วก็เขาจะรับตีสิบเอ็ดเนาะอืม
เช็คเอาท์ตีสิบเอ็ดเนาะเออเขาต้องเตรียมห้องเพราะบ่ายสามมันจะมีแขกเข้าใช่ไหม
ปึ๊บ แม่ ไปมา เอากูพามาส่งกูใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปเลยนะ นะมามาไอ้นี่ก็มาส่งกันใช่ไหม
มันอะไร
มึงอ่ะ
นอน
ไอ้นี่ตากองต้องอยู่แต่ว่า
ใช่ใช่แต่จะว่ายน้ำลงไป
เออแล้วไปนอนบ้านกูนอน วันนี้กูมีนัดอยู่นะเออ
ออกคันนี้เนาะถ้ามาเป็นครอบครัวคือสนุก เออถ้ามาเป็นทีมงานก็นุกเลย
เด็กเลยตกเรือนี่คือจบเลย
ก็ไม่เคยมาล็อกแต่เนี้ยครั้งแรกลองชมครับนะเขามี TikTok นะครับติดต่อเข้าไปได้เลยครับ
บรรยากาศวัด เลย ซึ่งนะครับ Yes Yes นี่ไปเพื่อเตรียมเบ็ดมาเรียบร้อยนะอุปกรณ์เบ็ดอะไรนะตกปลาได้ไม่รู้มีปลาแต่ว่ากูไม่ชอบทำบาปเอาไป เราไม่ชอบทำบาปไปเลยเออนี่คนบาปกูไม่อยากทำบาป
เมีย
เนี่ยก่อนไม่เอา
ที่คนหาตังค์ให้ใช้นะ
โอ้ว่าเมียเขากันฉะนั้นเขาได้ให้ฟังกูใช้มั้ง
ถ้าโทรมาจะยืดผมบอกกูลงแพแล้วก็มายืด
กลับไปยืดก่อนก็ได้เดี๋ยวเธอก็ว่ายน้ำมา
หลอกเอง
เขาเรียกกัปตันนะนี่นะกัปตันเรือหางยาวเนาะได้ไหมเขาเรียกกัปตันได้เออกูเรียกกัปตันนี่แหละนะ นี่ต่อเช้ามารับกันนะอย่าทิ้งเราไว้นี้นะเอออย่าทิ้งเรามีนัดอยู่นะเออต่อเช้ากี่ต่อเช้ามารับเดียวอะไรนะที่สิบเอ็ดเนาะ
พี่ไม่พี่ตัวห้าไฟเลยก็ได้
ไม่รู้แล้วยกพี่ทำพี่ทำคลิปเฉยๆรู้แล้วว่าที่สิบเอ็ด ไม่รู้แล้วนี่ทำคลิปทำคลิป
ว่าคัดคือคัดนะ
ทำเป็นยนต์ไว้คัดคัดว่าหัวพ่อก่อนแค่นี้พ่อเนาะคัดคัดคัดเอาไว้เอา ถ้าห้าถ้าปลาไม่มี ตกลงไปไม่ใช่ลงวิ่งลงไปจับเลยนะครับน้ำมันมีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วพวกเครื่องครัวอะไรก็มีเนาะ นะเครื่องครัวอะไรก็ยังนะหรอกแค่มาว่ายน้ำจับปลาเองนะถ้าไม่ได้ว่ายก็ซื้อตามเท่านี้มีนะเขามีร้านขายของสดอยู่นะก็จัดมาเลยนะ สระว่ายน้ำ Yes. ลอยน้ำนี่ นี่กูคิดว่าสระว่ายน้ำหรอไม่ใช่กระชังนี่สระว่ายน้ำลงไปเลย สระว่ายน้ำลงไปเลย มีไฟนะครับนะมีไฟมีไฟสองชั้นนะ มีห้องนอน มารับด้วยนะ ตอนเช้ามารับ ว้าวว้าวว้าว ห้องกันดีกว่าไปอีนอนเร็วไป
มีเรื่องมาเล่าเล่าเวลนะ ต่อ อี พี สองครับผมนะยังไม่กินที่แต่เมาเร็วผมไปที่คลิปต่อไปนะครับนะห้องพักกับพวกลุงนะครับนะแหล่พระอาทิตย์ขึ้นกับ ตัวที่ครับไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงชมครับผม